นำโชคที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ครับผมศักดาอาชาวิลาวัน หรือศักดาชาวนาพารวยทางช่องทาง TikTok หรือ YouTube Page Facebook นะครับ อยากบอกต่อกับพี่น้องชาวเกษตรกร ให้เป็นแบบเราที่เกิดปัญหาอย่างเช่นเรานะครับ วันนี้ก็ได้ นี่นะครับ แฟนหรือภรรยาครับ ได้ปรึกษากันว่าวันนี้ถ้าเราขายผลไม้อย่างเดียว ตอนนี้ครับเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนอากาศเปลี่ยน เศรษฐกิจก็ย่ำแย่นะครับ วันนี้ก็มองอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เราจะทำธุรกิจอะไรดี จึงเล็งเห็นนะครับว่าวันนี้แร่ภูเขาไฟนะครับ ที่แก้ปัญหาโดยไม่ใช่เคมี ณ ปัจจุบันนี้เคมีนะครับทำให้ดินนะครับที่เสื่อมเสียลงไปนะครับ ชาวนาก็เป็นหนี้กันมากมาย วันนี้เลยตัดสินใจนะครับที่จะเข้ามาเรียนรู้กับบริษัทกิ่งทองใบหยกนำโชค โดยที่ไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ วันนี้ เครือข่ายหรือว่าธุรกิจแต่เราอยากทำนะครับ รายได้กระเป๋าที่สองจึงตัดสินใจนะครับเข้ามาไม่ผิดหวังนะครับ วันนี้บริษัทกิ่งทองใบหยกนำโชคมีทั้งเรียนนะครับ สอนระดับอาจารย์ออฟไลน์ออนไลน์นะครับทำให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ในบริษัทกิ่งทองใบหยกนำโชคเนี่ยประสบความสำเร็จและยังเจอนะครับ พี่น้องจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับที่น่ารัก แล้วก็ประทับใจทุกคนเลย วันนี้เข้ามาแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน วันนี้จะสำเร็จได้ไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเราครับ บริษัทกิ่งทองใบหยกนะครับ วันนี้